สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกๆท่านค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะ สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้ค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ Cab XL Plus Sport ค่ะ ตัวนี้มาในราคานะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสีที่เก่งเลือกนำมาวันนี้ค่ะ เป็นรถสีขาวนะคะ เครื่องยนต์ค่ะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรค่ะ กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาชมค่ะ ว่าวันนี้สุดหล่อแต่งอะไรไปบ้างเริ่มเลยค่ะ เริ่มจากที่ด้านบนฝากระโปรงเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปค่ะ ทรงฟิตนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบดูออฟโรดสุดเลยนะคะ ในบรรดาตัวสกู๊ปนะคะ พี่ๆก็ส่วนใหญ่จะชอบกัน ตัวนี้นะคะมาในสี two-tone นะคะ เป็นสีขาวเหมือนกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ค่ะ เพิ่มความนะคะดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้าค่ะ พร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็ตัวอักษรฟอร์ดตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีขาวเหมือนกับตัวรถเลย แต่ว่าพี่ๆสามารถเลือกตัวอักษรตัวนี้ได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ในชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ตัวนี้ค่ะ จะประกอบไปด้วยตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นไฟตัว C แบบนี้เลย แสงสีขาวแบบนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวไฟ นี่เลย พระเอกของเรานะคะ เป็นเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟมัสแตงนะคะ สามขีดแบบนี้ พร้อมไฟวิ่งกลางวันด้วยแบบนี้นะคะ พี่ๆ แล้วก็นี่ด้วยค่ะ เจ้าวงแหวนนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย หล่อเท่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวนี้ซุ้มล้อก็มากับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นขนาด หก นิ้วนะคะ แบบไม่มีหมุดนะคะ แต่ไม่ว่าแบบไหนนะคะ ในส่วนซุ้มล้อตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะตัวรถเลยนะคะ แต่ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาเลย ในส่วนของล้อค่ะ ตัวนี้เป็นขนาดนะคะ สิบแปด นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ จับคู่มากับยาง Monster เอ ที สอง แบบนี้เลยนะคะ สวยงามลงตัวมากๆค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ครอบแก้มนะคะ ครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับนะคะ ตัวนี้ก็คือมาในสีดำด้าน เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ความเข้มของฟิล์มตัวนี้เก่งติดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือเปิด ครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเช่นกันป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือเป็นอย่างดีเลย สติกเกอร์ลายกราฟิกนี่เลยพี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นลายไหนนะคะ และต้องการสติกเกอร์เป็นสีอะไร ถัดมาด้านท้ายตัวรถค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็น roll bar เหล็กทรงขายาวค่ะของ Outlander นะคะ ประกอบไปด้วยตัวนี้จะมีไฟนะคะ ดวงที่สามด้านบนด้วยนะคะ ไฟเบรก หล่อเท่มากๆเลย ติดตั้งให้ใหม่นะคะ อุปกรณ์เดิมเก่งคืนคุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ จะยกเว้นในส่วนของตัวล้ออย่างเดียวที่ไม่ได้คืนนะคะ เพราะว่าเรา turn เนาะอ่าด้านท้ายรถค่ะ ตัวนี้ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ตัวสีโคมค่ะ เป็นสี smoke นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น สติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ ส่วนของฝาท้าย รวมถึงเบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบแบบนี้ด้วยค่ะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะของ Outlander มาพร้อมกับห่วงลากจูงแบบนี้นะคะ แต่เจ้าบอลตัวนี้นะคะ สีเงินตัวนี้นะคะ พี่ๆ อันนี้เพิ่มนะคะ เพิ่มเติมก็คือสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ แข็งแรงและทนทาน อ่า เดี๋ยวก่อนพาไปดูด้านในให้พี่ๆดูรอบตัวรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยมากๆเลย ด้านในตัวรถค่ะ ตัวนี้เป็นแคปนะคะ เดิมๆแล้วจะเป็นเบาะผ้านะคะ พี่ๆ แต่อันนี้เก่งเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ ก็เพิ่มความหรูหรานะคะ ให้กับ รถมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานนะคะ ที่คงทนและยาวนาน ทำความสะอาดดูแลง่ายนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ คุณพี่ผู้หญิงก็สามารถขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายและง่ายมากๆค่ะ ปรับความหนักเบานะคะ ตามสภาพถนนด้วยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอค่ะ ตัวนี้เป็นจอ Android นะคะ ขนาด เก้า นิ้วเป็นทัชสกรีนนะคะ หน้าจอสีใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มี Navigator ด้วยนะคะ ระบบนำทางให้ด้วยค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็แม้จะเป็นน้องเล็กนะคะ เจ้า เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้ค่ะ มีนะคะถุงลมนิรภัยนะคะ คู่หน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้มีระบบนะคะ เอ บี เอส ด้วย แล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรกด้วยค่ะ ระบบ อี บี ดี นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ กับเจ้า Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะ โปรโมชั่นในแต่ละเดือนสามารถทักทายมาสอบถามได้นะคะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ค่ะ ปรึกษาปัญหาในส่วนของไฟแนนซ์ก็โทรนะคะ หรือทักไลน์มาได้ค่ะ พี่ๆสามารถไปรับชมนะคะ รูปแบบการแต่งได้นะคะ ทางช่อง Channel YouTube ใน Playlist นะคะ แล้วก็สามารถแคปรูปนะคะ หรือส่งคลิปมาให้เก่งได้ค่ะ ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยนะคะ กดเข้าไปดูแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ กดแชร์นะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาเก่งมีรถสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆได้รับชมกันจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ขอตัวนำเจ้าสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย